เหรียญรุ่นนี้นะครับ พื้นผิวนะครับ พื้นผิวจะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ คล้ายๆขอบสตางค์นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับนี่ครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีเหรียญดีพิธีใหญ่นะครับ เป็นของพระอาจารย์ใหญ่สายกรรมฐานนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต มานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ใหญ่นะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ เป็นเหรียญวางศิลามงคลพิพิธภัณฑ์บริขารนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญทรงพิมพ์แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญทรงพิมพ์เก้าเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์เก้าเหลี่ยมนะครับ มีขนาดประมาณเท่าเหรียญหนึ่งบาทของเรานะครับ นี่นะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ ก็เป็นพิมพ์ หลวงปู่มั่นนะครับ แบบครึ่งองค์นะครับ หันหน้าตรงนะครับ แบบนี้นะครับ ข้างล่างนะครับระบุภูริทัตโตนะครับ ตรงนี้นะครับมีตอกโค้ดนะครับ เป็นโค้ดฝอฝานะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับตรงนี้เป็นรูป พิพิธภัณฑ์นะครับ บริขารนะครับ พิพิธภัณฑ์บริขารนะครับ ระบุนะครับ วางศิลามงคล พิพิธภัณฑ์บริขาร ท่านพระอาจารย์มั่นนะครับ วัดป่าสุทธาวาส สิบเอ็ด พย หนึ่งหก นะครับ และสำหรับเหรียญนี้นะครับ จัดสร้างนะครับเป็นที่ระลึกในงานวางศิลามงคลนะครับ สร้างพิพิธภัณฑ์บริขารนะครับ พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ โดยมีพระเกจิสายกรรมฐานนะครับ ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างมากมายนะครับอาทิเช่นหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับ หลวงปู่ขาวนะครับอนาลโย หลวงปู่สิงห์นะครับหลวงปู่อ่อนศรีนะครับ หลวงปู่เทศนะครับ เป็นต้นนะครับ และเหรียญรุ่นนี้นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ โดยมากก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ส่วนวิธีดูนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าของหลวงปู่มั่นนะครับ แบบนี้นะครับ มีเม็ดในตานะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เม็ดในตากลมๆแบบนี้นะครับ เส้นสายอะไรนี่คมชัดเจนนะครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โค้ดนะครับฝอฝานะครับ นี่ครับ ลักษณะโค้ดนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ พื้นผิวนะครับ พื้นผิวจะเป็นเส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนสาดกระจายนะครับ ทั่วพื้นเหรียญนะครับ นี่นะครับ เส้นเสี้ยนพุ่งขึ้นนะครับเส้นเส้นเส้นเสี้ยนจะพุ่งขึ้นเป็น แบบนี้นะครับนี่นะครับทั่วเหรียญเลยนะครับนี่นะครับ ลักษณะเส้นเสี้ยนนะครับ พุ่งขึ้นนะครับทั่วเหรียญนะครับถ้าลงกล้องดูดีๆจะเห็นชัดนะครับนี่นะครับเส้นเสี้ยนนะครับแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเส้นเสี้ยนพุ่งขึ้นไปนะครับ ตามซอกคอตามอะไรนี่นะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ นะครับข้างล่างนะครับตรงขอบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ นี่นะครับ เส้นเสี้ยนจะเยอะนะครับพุ่งนะครับขึ้นไปแบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับถ้าส่องดูก็จะมีเส้นเสี้ยนเหมือนกันนะครับวิ่งนะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือพวกนี้นะครับเป็นแท่งคมชัดนะครับติดคมชัดนะครับตัวหนังสือตัว พิพิธภัณฑ์นี่นะครับเส้นสายอะไรนี่คมชัดนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งคมชัดดีนะครับติดคมชัดนะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับลักษณะเบอร์ตัด เบอร์ตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นแท่งซี่ๆนะครับ คล้ายๆขอบสตางค์นะครับที่เขาเรียกกันนะครับนี่ครับแท่งซี่ๆนะครับเรียงกันเหมือนขอบสตางค์นะครับถ้าบางเหรียญจะตัดเต็มนะครับตัดเต็มก็จะเห็นชัดนะครับแต่เหรียญนี้ ตัดก็เป็นรอยขอบสตางค์เหมือนกันนะครับแต่ว่า เป็นฉีกครึ่งนะครับนี่นะครับ ขอบสตางค์ส่วนหนึ่งนะครับ นี่นะครับอีกส่วนหนึ่งจะโดนฉีกครึ่งไปนะครับ นี่นะครับลักษณะเบอร์ตัดนะครับทั่วเหรียญนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับทางด้านซ้ายมือของเรานะครับพลิกขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เป็นเส้นๆซี่ๆเหมือนขอบสตางค์นะครับนี่นะครับ ลักษณะเบอร์ตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญของพระอาจารย์ใหญ่นะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเหรียญวางศิลามงคลนะครับสร้างพิพิธภัณฑ์บริขารนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะครับเหรียญนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ และสุดท้ายนะครับเหมือนเดิมนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ ชื่นชอบยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ